คุณผู้ฟังครับ คำถามที่หลายคนอยากรู้ แต่ไม่ค่อยมีใครอธิบายอย่างเป็นระบบคือ เหตุใดกัมพูชาจึงไม่สามารถต่อกรกับกองทัพไทยได้ และเหตุใดไทยจึงไม่เคยใช้กำลังเต็มศักยภาพ คำตอบไม่ได้อยู่ที่อารมณ์ ไม่ได้อยู่ที่ความรู้สึก แต่ซ่อนอยู่ในตัวเลขและโครงสร้างอำนาจที่คนทั่วไปมองไม่เห็น ถ้ามองผิวเผินหลายคนอาจคิดว่าสองประเทศอยู่ติดกันกำลังทหารก็น่าจะใกล้เคียงกัน แต่ในความเป็นจริง ช่องว่างระหว่างไทยกับกัมพูชาไม่ได้ห่างกันเป็นเมตร แต่มันห่างกันเป็นชั้น เป็นระดับ และเป็นระบบ เริ่มจากสิ่งที่พื้นฐานที่สุด งบประมาณด้านกลาโหม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไทยใช้งบประมาณทางทหารในระดับหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปี ขณะที่กัมพูชาใช้งบต่ำกว่านั้นหลายเท่าตัว งบประมาณไม่ใช่แค่ตัวเลขในเอกสาร แต่คือคุณภาพของอาวุธ การซ่อมบำรุง การฝึก และความพร้อมรบจริงในสนาม ถ้ากองทัพคือเครื่องจักร งบประมาณก็คือน้ำมัน ถ้าน้ำมันน้อย เครื่องจักรก็หมุนได้แค่บางส่วน ต่อมาคือจำนวนกำลังพล กองทัพไทยมีกำลังประจำการมากกว่ากัมพูชาอย่างชัดเจน และยังมีกองกำลังสำรองที่สามารถขยายกำลังได้ทันทีในภาวะวิกฤต ในขณะที่กัมพูชายังมีข้อจำกัดทางด้านโครงสร้างกำลังและระบบสนับสนุน นี่คือความแตกต่างระหว่างกองทัพที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือภัยคุกคามระดับรัฐ กับกองทัพที่เน้นความมั่นคงภายในประเทศเป็นหลัก แต่ตัวเลขจำนวนคนยังไม่ใช่หัวใจสำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญกว่าคือ คนเหล่านั้นอยู่ในระบบแบบไหน กองทัพไทยมีโครงสร้างการบังคับบัญชาที่ผ่านการใช้งานจริงมาอย่างยาวนาน มีการฝึกตามมาตรฐานสากล มีการหมุนเวียนกำลัง การฝึกผสม และการประเมินความพร้อมรบอย่างต่อเนื่อง ขณะที่กัมพูชายังอยู่ในช่วงพัฒนาโครงสร้างกองทัพให้ทันสมัย ระบบฝึกและการบริหารกำลังยังไม่สามารถเทียบได้ในระดับเดียวกัน เมื่อพูดถึงขีดความสามารถทางยุทธวิธี ความแตกต่างยิ่งชัดเจน กองทัพไทยมีอำนาจการควบคุมพื้นที่ทางอากาศอย่างแท้จริง มีเครื่องบินขับไล่ มีระบบเรดาร์ มีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างเหล่าทัพ ในขณะที่กัมพูชาแทบไม่มีศักยภาพด้านการรบทางอากาศในระดับเดียวกัน ซึ่งในสงครามยุคใหม่ ใครควบคุมฟ้าได้ คนนั้นกำหนดเกม ทางทะเลก็เช่นเดียวกัน ไทยมีกองทัพเรือที่ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องเส้นทางเดินเรือ ฐานเศรษฐกิจ และผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค ขณะที่กัมพูชามีกำลังทางเรือในระดับจำกัด ใช้เพื่อป้องกันชายฝั่งมากกว่าการปฏิบัติการเชิงรุก ทั้งหมดนี้ยังไม่รวมเครือข่ายพันธมิตร ไทยมีความสัมพันธ์ทางทหารกับประเทศมหาอำนาจมายาวนาน ได้เข้าถึงการฝึก การถ่ายทอดเทคโนโลยี และมาตรฐานการรบระดับสากล สิ่งเหล่านี้ไม่ได้แสดงออกมาเป็นข่าวรายวัน แต่สะสมเป็นความได้เปรียบเชิงโครงสร้างที่มองไม่เห็น เมื่อภาพทั้งหมดถูกวางเรียงกันคำถามจึงเปลี่ยนจากกัมพูชาจะสู้ไทยได้หรือไม่ ไปที่กัมพูชาจะสู้ไทยด้วยอะไร และเมื่อคำตอบชัดเจนขึ้น อีกคำถามหนึ่งก็ยิ่งน่าสนใจยิ่งกว่า ถ้าไทยเหนือกว่าในแทบทุกมิติ เหตุใดไทยจึงไม่ใช้กำลังทั้งหมดที่มี คำตอบของคำถามนั้นไม่ได้อยู่ที่ความกลัว ไม่ได้อยู่ที่ความลังเล แต่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ใหญ่กว่าสงคราม นั่นคือเสถียรภาพ ภาพลักษณ์ และผลประโยชน์ระยะยาวของประเทศ การชนะในสนามรบอาจใช้เวลาไม่กี่วัน แต่การแพ้ในเวทีโลกอาจใช้เวลาฟื้นฟูนับสิบปี และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด เพราะเมื่อเข้าใจความต่างของกำลัง เราจึงจะเริ่มเข้าใจว่า เหตุใดบางครั้ง การไม่รบเต็มกำลังอาจเป็นการตัดสินใจที่ทรงพลังที่สุด เรื่องนี้ยังไม่จบครับ เพราะเบื้องหลังตัวเลขยังมีโครงสร้าง และเบื้องหลังโครงสร้างยังมีเกมอำนาจที่ซับซ้อนกว่านั้น
คุณผู้ฟังครับ ถ้าตอนที่แล้วเราเห็นความต่างของตัวเลข วันนี้เราจะก้าวลึกไปอีกขั้น ไปดูสิ่งที่สำคัญกว่าจำนวนคนและงบประมาณ นั่นคือขีดความสามารถในการรบจริง เพราะในโลกความมั่นคงสมัยใหม่ สงครามไม่ได้ตัดสินกันที่ว่าใครมีคนมากกว่า แต่ตัดสินกันที่ว่าใครควบคุมสถานการณ์ได้ตั้งแต่วินาทีแรก คำถามสำคัญคือ ถ้าเกิดสถานการณ์ตึงเครียดจริง ใครคือฝ่ายที่กำหนดจังหวะเกม คำตอบอยู่ที่อากาศ พื้นดิน และทะเล เริ่มจากมิติที่สำคัญที่สุดในศตวรรษนี้ อำนาจทางอากาศ กองทัพไทยมีเครื่องบินขับไล่ที่พร้อมปฏิบัติการ มีระบบเรดาร์ มีการเชื่อมโยงข้อมูล และมีนักบินที่ผ่านการฝึกตามมาตรฐานสากล นี่ไม่ใช่เรื่องอวดอ้าง แต่คือข้อเท็จจริงเชิงยุทธศาสตร์ ในขณะที่กัมพูชาแทบไม่มีเครื่องบินขับไล่ที่สามารถทำหน้าที่คุมอากาศได้อย่างแท้จริง ในสงครามยุคใหม่ ใครคุมฟ้าได้ คนนั้นมองเห็นก่อน ตัดสินใจก่อน และลงมือก่อน ฝ่ายที่ไม่มีอำนาจทางอากาศไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ แต่เริ่มต้นจากติดลบ เมื่ออากาศถูกควบคุม พื้นดินก็เปลี่ยนตาม กองทัพบกไทยมีระบบสนับสนุนที่เชื่อมโยงกับอากาศและข่าวกรอง มีการเคลื่อนกำลังที่เป็นระบบ มีหน่วยรบที่ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่การป้องกันชายแดน ไปจนถึงการควบคุมพื้นที่เชิงลึก ขณะที่กัมพูชายังเน้นกำลังภาคพื้นเป็นหลัก และมีข้อจำกัดด้านการสนับสนุนจากอากาศและเทคโนโลยี นี่คือความต่างระหว่างกองทัพที่สามารถวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน กับกองทัพที่ต้องรับมือเฉพาะหน้า เมื่อไม่มีภาพจากอากาศ ไม่มีข้อมูลเรียลไทม์ การตัดสินใจทุกครั้งจะช้ากว่าเสมอ มิติที่สามคือทะเล กองทัพเรือไทยถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องเส้นเลือดทางเศรษฐกิจของประเทศ มีเรือรบ เรือสนับสนุน และระบบควบคุมพื้นที่ทางทะเล ขณะที่กัมพูชามีกำลังทางเรือในระดับจำกัด ใช้เพื่อป้องกันชายฝั่งเป็นหลัก ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่ เมื่อรวมทั้งสามมิติจะเห็นภาพชัดว่า กองทัพไทยสามารถทำงานแบบเชื่อมโยงข้ามเหล่าทัพ กองทัพกัมพูชายังทำงานแบบแยกส่วน แต่ความต่างยังไม่จบแค่นั้น สิ่งที่คนทั่วไปไม่ค่อยพูดถึง คือระบบหลังบ้านของสงคราม การซ่อมบำรุง การส่งกำลังบำรุง การเติมเชื้อเพลิง การรักษาพยาบาลสนาม และระบบข่าวกรอง สิ่งเหล่านี้ไม่ปรากฏในภาพข่าว แต่เป็นตัวตัดสินว่าสงครามจะยืดเยื้อหรือจบเร็ว กองทัพไทยมีโครงสร้างสนับสนุนที่ถูกทดสอบมาแล้วหลายครั้ง ในขณะที่กัมพูชายังมีข้อจำกัดด้านทรัพยากร และระบบสนับสนุนระยะยาว ช้า ชัด หนัก สงครามไม่แพ้กันตอนยิงนัดแรก แต่แพ้กันตอนที่ต้องรักษาความพร้อมต่อเนื่อง เมื่อมองจากมุมนี้จะเข้าใจทันทีว่า เหตุใดกัมพูชาจึงไม่สามารถเปิดการเผชิญหน้าในระดับสูงได้ เพราะการเผชิญหน้าจะเปิดจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดในเวลาอันสั้น และตรงนี้เองที่คำถามสำคัญเริ่มชัดขึ้น เมื่อไทยมีขีดความสามารถเหนือกว่าในเชิงระบบ ทำไมไทยจึงเลือกใช้กำลังอย่างจำกัด ทำไมการตอบสนองจึงมักอยู่ในกรอบที่ควบคุมได้ คำตอบไม่ได้อยู่ที่การรบ แต่กำลังพาเราไปสู่เรื่องที่ลึกกว่านั้น นั่นคือโครงสร้างการฝึก การเตรียมกำลัง และวิธีคิดของกองทัพ เพราะอาวุธที่ดีจะไร้ค่าถ้าคนใช้ไม่เข้าใจระบบ และกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่กองทัพที่ยิงก่อนเสมอ แต่คือกองทัพที่รู้ว่าเมื่อใดควรยิง และเมื่อใดควรหยุดหนึ่งจังหวะ เรื่องนี้ยังเดินต่อ เพราะเบื้องหลังขีดความสามารถยังมีคำถามเรื่องคนและคำถามเรื่องระบบ ที่จะอธิบายได้ว่า ความได้เปรียบที่แท้จริงถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร
คุณผู้ฟังครับ ถ้าเรามองกองทัพแค่จากอาวุธ เราอาจเห็นแค่เปลือก แต่ถ้าอยากเข้าใจว่าทำไมกองทัพหนึ่งได้เปรียบอีกกองทัพอย่างยั่งยืน เราต้องมองไปที่สิ่งที่ลึกกว่านั้น นั่นคือคน ระบบ และวิธีคิด เพราะในโลกของความมั่นคง อาวุธไม่เคยตัดสินสงครามเพียงลำพัง คนที่ใช้มันต่างหากที่เป็นตัวแปรจริง เริ่มจากโครงสร้างการฝึก กองทัพไทยมีระบบการฝึกที่ต่อเนื่อง ตั้งแต่ทหารเกณฑ์ ทหารอาชีพ ไปจนถึงนายทหารระดับสูง ทุกระดับถูกออกแบบให้เข้าใจบทบาทของตนเองในภาพรวม ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่ง แต่ต้องเข้าใจว่าคำสั่งนั้นเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์อย่างไร การฝึกไม่ได้จบแค่ในสนามฝึก แต่ขยายไปสู่การฝึกร่วม การจำลองสถานการณ์ การซ้อมแผนในภาวะกดดัน และการประเมินผลซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งเหล่านี้สร้างความคุ้นเคยกับความไม่แน่นอน ซึ่งเป็นหัวใจของสนามรบจริง ในขณะที่กัมพูชายังอยู่ในช่วงพัฒนาโครงสร้างการฝึกให้เป็นระบบเดียวกัน การฝึกจำนวนมากยังเน้นที่วินัยพื้นฐาน และการควบคุมกำลังภาคพื้นเป็นหลัก ข้อจำกัดด้านงบประมาณและทรัพยากรทำให้การฝึกเชิงลึกและบูรณาการหลายมิติยังทำได้ไม่เต็มที่ ความต่างนี้ไม่ได้หมายถึงความเก่งหรือไม่เก่ง แต่มันสะท้อนระดับของระบบ ต่อมาคือเรื่องกำลังสำรอง กองทัพไทยมีกำลังสำรองที่สามารถเรียกใช้ได้ในยามจำเป็น มีระบบทะเบียน มีการเตรียมคน มีโครงสร้างรองรับ เมื่อสถานการณ์ขยายตัว กองทัพสามารถขยายกำลังได้เป็นลำดับขั้น ไม่ใช่การระดมแบบฉุกละหุก นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความยืดหยุ่นเชิงยุทธศาสตร์ เพราะสงครามจริงไม่เคยเกิดขึ้นตามแผนที่เขียนไว้ทั้งหมด กัมพูชาในทางกลับกันยังมีข้อจำกัดด้านกำลังสำรองและระบบสนับสนุน การขยายกำลังในสถานการณ์ตึงเครียดจึงทำได้จำกัด และมักต้องแลกกับเสถียรภาพภายในประเทศ เมื่อกองทัพต้องเลือกระหว่างส่งกำลังออกไปกับรักษาความสงบภายใน การตัดสินใจจะยากขึ้นทันที อีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กัน คือโครงสร้างการบังคับบัญชา กองทัพไทยมีสายการบังคับบัญชาที่ชัดเจน มีการกระจายอำนาจในระดับปฏิบัติการ เปิดโอกาสให้ผู้บังคับหน่วยตัดสินใจได้ตามสถานการณ์จริง ไม่ต้องรอคำสั่งทุกจังหวะ ในสนามรบ ความเร็วของการตัดสินใจสำคัญพอๆกับความแรงของอาวุธ ฝ่ายที่ตัดสินใจช้ากว่า แม้มีอาวุธเท่ากัน ก็อาจแพ้ได้ กัมพูชายังมีลักษณะการบังคับบัญชาที่รวมศูนย์มากกว่า ซึ่งเหมาะกับการควบคุมความมั่นคงภายใน แต่เมื่อเผชิญสถานการณ์ซับซ้อน การปรับตัวจะช้าลงโดยธรรมชาติ และยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยถูกพูดถึง นั่นคือประสบการณ์เชิงระบบ กองทัพไทยผ่านการฝึก ผ่านการเผชิญสถานการณ์ตึงเครียด และผ่านการประสานงานกับนานาชาติมาอย่างต่อเนื่อง ประสบการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันหล่อหลอมวิธีคิดของผู้บังคับบัญชา สงครามสมัยใหม่ไม่ใช่เรื่องของความกล้าอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการคำนวณความเสี่ยง ช้า ชัด หนัก เมื่อคนในระบบถูกฝึกให้คิดเป็นขั้นเป็นตอน การใช้กำลังจึงไม่ใช่เรื่องอารมณ์ แต่เป็นเรื่องการเลือก และตรงนี้เองที่คำถามสำคัญเริ่มชัดขึ้น เมื่อกองทัพไทยมีคน มีระบบ และมีความยืดหยุ่นมากกว่า เหตุใดการตัดสินใจหลายครั้งจึงดูเหมือนระมัดระวัง คำตอบคือ ยิ่งรู้จริง ยิ่งไม่จำเป็นต้องรีบ ยิ่งเข้าใจระบบ ยิ่งรู้ว่าการใช้กำลังทุกครั้ง มีต้นทุนที่ตามมาเสมอ เพราะบางครั้งการควบคุมสถานการณ์ได้ โดยไม่ต้องเปิดฉากเต็มรูปแบบ คือชัยชนะที่เงียบที่สุด แต่มั่นคงที่สุด และนี่คือจุดที่เรื่องราวกำลังพาเราไปไกลกว่าเรื่องการรบ ไปสู่คำถามว่าอำนาจที่แท้จริงถูกใช้เพื่อเอาชนะ หรือถูกใช้เพื่อรักษาสมดุล เรื่องนี้ยังไม่ถึงบทสรุป เพราะเมื่อเข้าใจคนและระบบแล้ว สิ่งถัดไปที่ต้องมองคือแรงหนุนจากภายนอก และเกมอำนาจที่ซ้อนอยู่เหนือสนามรบ คุณผู้ฟังครับ ถ้าอาวุธคือสิ่งที่มองเห็น คนและระบบคือสิ่งที่จับต้องได้ยากกว่า แต่ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่า นั่นคือแรงหนุนจากภายนอก และเกมอำนาจที่ดำเนินอยู่เหนือสนามรบ เพราะในโลกความมั่นคงไม่มีประเทศใดอยู่ลำพังจริง ทุกกองทัพล้วนยืนอยู่บนเงาของพันธมิตร เริ่มจากภาพใหญ่ที่สุด ภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคนี้ ไทยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทางเชื่อมระหว่างแผ่นดินใหญ่กับทะเล เป็นศูนย์กลางการคมนาคม เศรษฐกิจ และการทหารโดยปริยาย บทบาทนี้ทำให้ไทยถูกจับตามองจากมหาอำนาจมาโดยตลอด ไม่ใช่ในฐานะคู่ขัดแย้ง แต่ในฐานะจุดสมดุล ตลอดหลายทศวรรษ ไทยมีความสัมพันธ์ทางทหารกับประเทศตะวันตกอย่างต่อเนื่อง ทั้งการฝึก การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และการเข้าถึงมาตรฐานการปฏิบัติการระดับสากล สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ข้อตกลงที่ปรากฏในพาดหัวข่าว แต่ฝังอยู่ในโครงสร้างกองทัพอย่างเงียบๆ พันธมิตรไม่ได้หมายถึงใครจะมาช่วยรบทันที แต่หมายถึงการเข้าถึงข้อมูล เทคโนโลยี และความชอบธรรมในเวทีโลก ในอีกด้านหนึ่ง กัมพูชามีทิศทางความสัมพันธ์ที่แตกต่างออกไป กัมพูชาพึ่งพาความสัมพันธ์กับจีนเป็นหลัก ทั้งในมิติการเมือง เศรษฐกิจ และการทหาร จีนเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐาน และการฝึกบางส่วน แต่ความสัมพันธ์ลักษณะนี้ก็มีข้อจำกัดในตัวเอง เพราะการพึ่งพามหาอำนาจเพียงด้านเดียว ย่อมทำให้พื้นที่ในการต่อรองแคบลง และในเกมอำนาจ พื้นที่ในการต่อรองสำคัญไม่แพ้กำลังทหาร ความแตกต่างนี้ส่งผลโดยตรงต่อภาพลักษณ์ในเวทีนานาชาติ ไทยถูกมองว่าเป็นประเทศที่รักษาสมดุล เป็นผู้เล่นที่คาดการได้ ขณะที่กัมพูชามักถูกมองผ่านเลนส์ของการเมืองภายใน และการพึ่งพาภายนอก เมื่อเกิดความตึงเครียด คำถามที่โลกถามไม่ใช่ใครยิงก่อน แต่คือใครควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่า และตรงนี้เองที่ไทยได้เปรียบอย่างเงียบๆ เพราะการเคลื่อนไหวของไทยมักอยู่ในกรอบที่สังคมโลกยอมรับ ไม่เกินเส้นที่ทำให้เกิดแรงกดดันระหว่างประเทศ ในขณะที่กัมพูชามีพื้นที่ในการเคลื่อนไหวจำกัดกว่ามาก นี่คือเหตุผลที่การใช้กำลังของไทยมักถูกออกแบบให้พอเหมาะ ไม่ใช่เพราะขาดศักยภาพ แต่เพราะเข้าใจต้นทุนทางการเมืองระหว่างประเทศอย่างลึกซึ้ง การชนะในสนามรบอาจทำให้ได้พื้นที่ แต่การชนะในเวทีโลกทำให้รักษาพื้นที่นั้นไว้ได้ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือความทรงจำทางประวัติศาสตร์ ไทยผ่านบทเรียนการเป็นสมรภูมิอำนาจในอดีต ผ่านยุคที่มหาอำนาจแข่งขันกันในภูมิภาค บทเรียนเหล่านี้ทำให้การตัดสินใจด้านความมั่นคง ไม่ได้มองแค่วันนี้ แต่คำนึงถึงผลกระทบในอีกสิบปีข้างหน้า
กัมพูชาเองก็มีประวัติศาสตร์ที่หนักหน่วง แต่ประวัติศาสตร์นั้นหล่อหลอมให้รัฐให้ความสำคัญกับเสถียรภาพภายในมากกว่าการเล่นเกมสมดุลในระดับภูมิภาค เมื่อภาพทั้งหมดถูกนำมาประกอบกัน จะเห็นว่าความได้เปรียบของไทยไม่ได้อยู่ที่อาวุธเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ตำแหน่งในกระดานอำนาจ และนั่นทำให้คำถามเดิมเปลี่ยนความหมายอีกครั้ง เมื่อรู้ว่ามีสายตาจากภายนอกจับจ้องอยู่ตลอด เหตุใดไทยจึงต้องรีบใช้กำลังเต็มรูปแบบ บางครั้งการยั้งมือไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณว่าผู้เล่นคนนี้เข้าใจเกมดีพอที่จะไม่เดินหมากเกินจำเป็น เรื่องราวกำลังพาเราเข้าใกล้หัวใจของคำถามมากขึ้น เพราะเมื่อรู้ว่ามีแรงหนุนจากภายนอก สิ่งที่ต้องมองต่อไปคือ เหตุผลเชิงการเมืองและผลประโยชน์ที่ทำให้การใช้กำลังถูกจำกัดอย่างตั้งใจ และนั่นคือประเด็นถัดไป เหตุผลที่ไทยเลือกออมมือไม่ใช่เพราะทำไม่ได้ แต่เพราะรู้ดีว่าผลลัพธ์บางอย่างชนะได้ด้วยการไม่เดินไปถึงจุดสุดท้าย
คุณผู้ฟังครับ เมื่อเรามาถึงจุดนี้คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าไทยทำได้หรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าไทยควรทำแค่ไหน เพราะในโลกของอำนาจการใช้กำลังเต็มรูปแบบไม่ได้แปลว่าชนะเสมอไป และหลายครั้งผู้ที่รู้จักยั้งมือคือผู้ที่เข้าใจเกมมากที่สุด เหตุผลแรกที่ไทยเลือกออมมือ คือผลกระทบทางการเมืองระหว่างประเทศ ทุกการเคลื่อนไหวทางทหารในยุคนี้ไม่ได้ถูกจับตาแค่จากประเทศคู่กรณี แต่ถูกเฝ้ามองจากทั้งภูมิภาคและมหาอำนาจ การใช้กำลังเกินความจำเป็นอาจเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศจากผู้รักษาเสถียรภาพ เป็นผู้สร้างความปั่นป่วนในสายตาโลก ภาพลักษณ์ไม่ใช่เรื่องนามธรรม มันคือทุนทางอำนาจที่ใช้ต่อรองได้ในวันที่สถานการณ์ซับซ้อนกว่านี้ เหตุผลที่สองคือเศรษฐกิจและความเชื่อมั่น ไทยไม่ใช่ประเทศที่พึ่งพาการทหารเป็นศูนย์กลาง แต่พึ่งพาการค้า การลงทุน และความเชื่อมโยงกับระบบเศรษฐกิจโลก การเปิดฉากความรุนแรงในระดับสูง อาจทำให้เงินทุนชะลอ การท่องเที่ยวหยุดชะงัก และความเชื่อมั่นสั่นคลอน สิ่งเหล่านี้คือความเสียหายที่ไม่ปรากฏในแผนที่ทางทหาร แต่ส่งผลจริงในชีวิตผู้คน สงครามอาจกินพื้นที่แค่ชายแดน แต่ผลกระทบทางเศรษฐกิจกินทั้งประเทศ เหตุผลที่สามคือเสถียรภาพในภูมิภาค อาเซียนถูกออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งระหว่างรัฐ การใช้กำลังอย่างยับยั้งคือภาษาทางการเมืองที่ประเทศในภูมิภาคเข้าใจตรงกัน ไทยในฐานะประเทศขนาดใหญ่ ย่อมถูกคาดหวังให้แสดงความรับผิดชอบมากกว่าประเทศเล็ก ผู้ที่แข็งแรงกว่าไม่ได้ถูกวัดจากหมัดที่หนักที่สุด แต่วัดจากความสามารถในการไม่ทำให้ทั้งระบบล้มลง เหตุผลที่สี่ซึ่งสำคัญอย่างยิ่งคือการคำนวณต้นทุนระยะยาว การชนะทางทหารอาจเกิดขึ้นเร็ว แต่การจัดการหลังความขัดแย้งยืดเยื้อเสมอ ผู้ลี้ภัย ความเกลียดชัง และบาดแผลทางสังคม คือภาระที่ไม่มีใครอยากแบกรับ การออมมือจึงเป็นการปิดประตูไม่ให้สถานการณ์ลุกลามไปถึงจุดที่ควบคุมไม่ได้ และยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่มักไม่ถูกพูดถึงตรงๆ นั่นคือความมั่นใจในศักยภาพของตนเอง กองทัพที่ไม่มั่นใจจะต้องแสดงพลัง กองทัพที่มั่นใจรู้ว่าไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรตลอดเวลา ไทยรู้ดีว่าความเหนือกว่าเชิงระบบทำให้ไม่จำเป็นต้องรีบตัดสินเกมด้วยกำลังสูงสุด การรักษาพื้นที่ให้ตึงแต่ไม่แตก คือการส่งสัญญาณว่าหากจำเป็นไทยพร้อม แต่หากไม่จำเป็นไทยจะไม่ผลักสถานการณ์ไปสู่ทางตัน การยั้งมือไม่ใช่การถอย แต่คือการยืนอยู่ในจุดที่ควบคุมเกมได้ เมื่อมองจากมุมนี้จะเข้าใจว่าการตอบสนองของไทยในหลายครั้ง ถูกออกแบบมาให้พอดีต่อสถานการณ์ ไม่มากไป ไม่น้อยไป และเปิดพื้นที่ให้การทูตทำงานควบคู่กับกำลัง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือผลลัพธ์ของการคิดเป็นระบบ และตรงนี้เองที่คำถามสุดท้ายเริ่มปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ถ้าไทยเลือกออมมือวันนี้เพื่อรักษาสมดุล แล้ววันข้างหน้าสมดุลนี้จะเปลี่ยนไปหรือไม่ เพราะในโลกที่อำนาจกำลังเคลื่อนที่ สิ่งที่มั่นคงที่สุดไม่ใช่กำลังในมือ แต่คือความสามารถในการปรับตัวก่อนที่เกมจะเปลี่ยนกติกา เรื่องราวกำลังเดินไปสู่บทสรุป เพราะเมื่อเข้าใจเหตุผลของการออมมือแล้ว สิ่งที่ต้องมองต่อไปคืออนาคต ว่าความตึงเครียดนี้จะจบลงอย่างไร และไทยควรเตรียมตัวรับมือกับเกมอำนาจที่กำลังเปลี่ยนหน้าอย่างไรต่อจากนี้ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเดินทางมาถึงตรงนี้คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่า ใครเหนือกว่าใคร แต่คืออนาคตของความตึงเครียดนี้จะไปทางไหน และไทยควรยืนอยู่ตรงจุดใดในเกมอำนาจที่กำลังเปลี่ยนรูปอย่างรวดเร็ว เพราะในโลกยุทธศาสตร์ไม่มีสถานการณ์ใดหยุดนิ่ง ทุกความได้เปรียบมีวันหมดอายุ และทุกสมดุลมีโอกาสถูกท้าทาย ถ้ามองไปข้างหน้า ฉากทัศน์แรกคือความตึงเครียดที่ถูกควบคุม ชายแดนอาจมีแรงกดดันเป็นระยะ มีการแสดงกำลัง มีถ้อยแถลงแข็งกร้าว แต่ไม่ลุลามไปสู่การปะทะเต็มรูปแบบ นี่คือรูปแบบที่พบได้บ่อยที่สุดในภูมิภาค เพราะทุกฝ่ายรู้ดีว่าต้นทุนของการเดินเลยจุดนี้สูงเกินกว่าจะรับไหว ในฉากทัศน์นี้ ไทยยังคงใช้จุดแข็งเดิม การควบคุมสถานการณ์ การสื่อสารอย่างระมัดระวัง และการผสานกำลังทหารเข้ากับการทูต ไม่เร่ง ไม่ถอย แต่ยืนในตำแหน่งที่พร้อมตอบโต้หากจำเป็น ฉากทัศน์ที่สอง คือแรงกดดันจากภายในประเทศคู่กรณี เมื่อการเมืองภายในต้องการศัตรูภายนอก เพื่อรวมศูนย์ความสนใจ ความตึงเครียดอาจถูกยกระดับโดยไม่ได้ตั้งใจ ในสถานการณ์เช่นนี้ ความเสี่ยงไม่ได้อยู่ที่เจตนา แต่เกิดจากการคำนวณผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ในประวัติศาสตร์ สงครามจำนวนมากไม่ได้เริ่มจากแผนการใหญ่ แต่เริ่มจากการอ่านใจอีกฝ่ายผิดไปหนึ่งจังหวะ นี่คือเหตุผลที่ไทยต้องรักษาความพร้อมอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพื่อเปิดเกม แต่ไม่ให้ใครเข้าใจผิดว่าไทยไม่มีทางเลือก ฉากทัศน์ที่สามซึ่งอันตรายที่สุด คือการดึงมหาอำนาจเข้ามาในสมการ เมื่อความขัดแย้งระดับทวิภาคีถูกเชื่อมโยงกับการแข่งขันของอำนาจใหญ่ สมดุลจะเปลี่ยนทันที พื้นที่เล็กๆ จะกลายเป็นหมากในกระดานที่ใหญ่กว่า และการตัดสินใจจะซับซ้อนขึ้นหลายเท่า ในเกมลักษณะนี้ ประเทศที่อยู่ตรงกลางอย่างไทย ต้องเดินอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ เลือกข้างเร็วเกินไปอาจเสียพื้นที่ ไม่เลือกข้างเลยอาจเสียอิทธิพล ช้า ชัด หนัก นี่คือการเดินเชือกทางยุทธศาสตร์ที่ต้องอาศัยทั้งกำลังและสติ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด จะเห็นว่าอนาคตไม่ได้เรียกร้องให้ไทยแข็งกร้าวขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่เรียกร้องให้ไทยฉลาดขึ้น ละเอียดขึ้น และยืดหยุ่นขึ้น การเตรียมพร้อมของไทยในระยะยาวจึงไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธ แต่คือการลงทุนในระบบ ระบบข่าวกรอง ระบบการตัดสินใจ ระบบการสื่อสารกับโลกภายนอก เพราะในโลกที่ข้อมูลเคลื่อนที่ไวกว่าอาวุธ การรับรู้ของนานาชาติคือสนามรบอีกแห่งหนึ่ง และนี่คือจุดที่เหตุผลทั้งหมดมาบรรจบกัน เหตุผลที่กัมพูชาไม่สามารถสู้ไทยได้ ไม่ได้อยู่แค่ในปัจจุบัน แต่อยู่ในโครงสร้างที่ไทยสร้างสะสมมาอย่างต่อเนื่อง เหตุผลที่ไทยออมมือไม่ได้เกิดจากความลังเล แต่เกิดจากความเข้าใจว่าอำนาจที่ใช้โดยไม่จำเป็นคืออำนาจที่บ่อนทำลายตัวเอง ผู้เล่นที่แข็งแกร่งจริงไม่ได้ชนะทุกตา แต่แพ้ให้น้อยที่สุด และไม่แพ้ในตาที่ไม่ควรเล่น เมื่อมองย้อนกลับไปตั้งแต่ต้น ตัวเลขกำลัง ขีดความสามารถ คนและระบบ แรงหนุนจากภายนอก เหตุผลของการออมมือ ทั้งหมดไม่ได้แยกจากกัน แต่มันคือชิ้นส่วนของภาพเดียวกัน ภาพของประเทศที่รู้ว่า เมื่อใดควรแสดงพลัง และเมื่อใดควรเก็บพลังไว้ใช้ คำถามสุดท้ายจึงตกอยู่กับผู้ฟังทุกคน ในโลกที่ความตึงเครียดไม่เคยหายไปจริง เราอยากเห็นประเทศของเราเป็นผู้ชนะที่เสียงดัง หรือเป็นผู้คุมเกมที่ไม่มีใครกล้าเดินผิด บางครั้งชัยชนะที่แท้จริงไม่ต้องมีเสียงปืน แต่อยู่ที่การทำให้ทุกฝ่ายรู้ว่า เส้นนั้นอยู่ตรงไหน และไม่มีใครควรข้ามมัน และนี่คือบทสรุปของเรื่องทั้งหมด ไม่ใช่บทสรุปของความขัดแย้ง แต่เป็นบทสรุปของวิธีคิดที่ทำให้ประเทศหนึ่ง ยืนอยู่ได้ท่ามกลางเกมอำนาจที่ไม่เคยหยุดเดิน